สวัสดีครับลุงเอฟได้ยินเสียงเด็กร้องครับ อุ้ย อยู่ตรง อยู่ตรงไหนนะเสียงร้องอยู่ตรงบันไดบ้าน อ้าว นี่ไง มีเด็กมาร้องไห้อยู่ตรงนี้นี่นะ แล้วมีเค้กไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเค้ก
ครับ
ก็เลยเสียใจ แล้ว
ครับ
มีของขวัญไหมครับ
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มี ของขวัญไม่มีเค้กก็ไม่มี สวัสดีครับทุกคนนี่นี่สวัสดีครับลุงเอฟได้ยินเสียงเด็กร้องครับ อุ้ย อยู่ตรง อยู่ตรงไหนนะเสียงร้องอยู่ตรงบันไดบ้าน อ้าว นี่ไง มีเด็กมาร้องไห้อยู่ตรงนี้นี่นะ อ้าวไหนขอดูหน้าหน่อยใครเนี่ยอ้าวอาเธอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาเธอร์มาร้องไห้อะไรอยู่ตรงนี้
แต่เสื้อกินเค้กครับ
อยากกินเค้ก
ครับ
กินเค้กอะไรอ่ะ
เค้กวันเกิด
เค้กวันเกิด
ครับ
อย่าบอกนะว่าวันนี้วันเกิดอาเธอร์เหรอเนี่ย
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันเกิด
ไม่มีใครซื้อเค้กวันเกิดครับ โอ้ยหา ความรักความเมตตา แต่เสื้อกินเค้กครับ
อยากกินเค้ก
ครับไม่มีใครซื้อเค้กวันเกิดครับ
ไม่มีใครซื้อเค้กให้น้องอาเธอร์หรอครับ
ครับ
โอ้โห น่าสงสาร โอ้แล้วอย่างเงี้ยวันเกิดน้องอาเธอร์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง จะพาไปดูนะว่าวันเนี้ยคนอื่นเขาทำอะไรกันไปไหนเราลองไปดูซิโอ้ยไม่มีใครจำได้เลยเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย อะไร อาเธอร์ อะไรน่ะ อุ้ย พาเพื่อนๆไปดูหน่อยอุ้ย ทุกคน ทำไมมีของอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย มันคุ้นๆเลยอะของอะไรครับ
ของของขวัญ
แล้วบนนู้นล่ะครับข้างบนน่ะสวยมาก
นำมันเป็นลูกโป่งครับ
เดี๋ยวนะเหมือนเหมือนจัดงานวันเกิดใครเลยเนี่ย
เกิดมันชื่อไหน
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไปร้องไห้ไหนบอกไม่มีใครจัดงานให้ไง อ๋อเธอเข้าใจผิดเหรอครับเนี่ย
ครับ
แสดงว่ามีคนมาเซอร์ไพรส์เราเนี่ย มีคนแอบมาเซอร์ไพรส์เราไว้ตรงนี้นี่เองโอ้ แต่เราอะรู้ก่อนแล้วไงว่ามีคนเซอร์ไพรส์เราเราไปแอบทำเป็นเหมือนว่าเราไม่รู้ดีไหม
Okay.
วันนี้นะครับ เดี๋ยวเธอเธอนั่งแอบไว้นะใช่ไหม อันนี้ปิดไว้แอบปิดไว้นี่
Okay.
ดีดีตอนนี้เธอแอบไว้ตรงนี้เลยถ้ามีคนอ่ะเอาเค้กมาให้จะได้หาเธอไม่เจอ นี่ครับเรารู้แล้วนะมีคนมาแอบจัดเซอร์ไพรส์อาเธอร์ไว้เลยนี่ด้วยนี่ด้วยของขวัญเต็มไปหมดเอาแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนเดี๋ยวเค้กมา
คนนะ
ปิดไฟแล้วทุกคนปิดไฟแล้ว มีอะไรมา อุ้ยเห็นชัดเลย มีไฟอะไรมา
แล้ววันนี้วันเกิดใครนะ
อ้าวงั้นต้องร้องเพลง
เย้
เย้ Day to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to สุดท้าย
Day to you Happy birthday to you Happy birthday
To you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย
to you
เปล่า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 
เปล่า
้
อุ้ย
เป่าอีกเป่าอีกครับ
ไปไป
โอ้โห
เย้ เปิดไฟ
อ้าว เพลงเพิ่งมา โอ้โห
อ่ะเธอลองชิมอ่ะเธอลองชิมครับ
อ่ะลองชิมลองชิมอยากชิมอันไหน
เนี่ย
อ่าอ่า
แพ้เสียงในหัว
เออ
อือหือ
ค่อยกิน เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวก่อนโอเค
อ่
พ่อพ่อแบงค์
ครับ
า
กับแม่ไก่อวยพรให้เธอก่อนสิ
ขอให้อะไร
ขอให้เธอสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้โห
ขอให้เธอฉลาดฉลาดนะครับเก่งๆนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเราจะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเขินหมดคนนี้เขินเนี่ยลุงรู้เลยเนี่ย
โอเคค่ะอุ้ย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 
พ่อก้อยมาดูอะไรเนี่ยมีของขวัญเต็มหมดเลยอ่ะ
ก้อยถ่ายเธอเดี่ยว อุ้ยมีของขวัญเต็มไปหมดเลย
โอ้โห นี่กี่กล่องเรามานับพร้อมหนึ่ง
เราจะต้องมาแต่งงาน
สอง อันนี้ล่ะอันนี้สาม สี่ ห้า
ห้ากล่อง โอ้โหเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราให้อาเธอร์เลือกว่าอาเธอร์จะแกะกล่องไหนก่อนครับ
แต่กองนี้เดียวกัน
โอเค
โอเคอ่ะแกะเลยแกะเลยแกะเลยลุงเอฟเอานี่ไปไว้ด้านหลังก่อนนะ
ได้ นี่มาแกะทีละกล่องเลยนะโอ้โห
ให้ลุงเอฟช่วยไหมครับ
มาให้ลุงช่วยไหมเราแกะแบบแกะแบบดีๆเลยนะ เอาให้ฉีกตรงนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
นี่ โอ้อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้คือของขวัญจากแม่ไก่
โอ
โอ้โห
้
อาเธอชอบไหม
ครับพี่จอย
ไหนหันหันมาให้คุณป้าดูหน่อยหันมาให้คุณป้าดูหน่อยหันด้านนู้นมาดูหน่อย
ไหนไหน
นี่ต่อ
โอ้โห
โอ
เป็น้ที่ต่อ
ขอบคุณครับแม่ไก่ด้วย
ขอบคุณครับแม่ไก่ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวแกะชิ้นต่อไปแกะชิ้นต่อไปอีก
เอาไหนอีกเอาไหนอีก
เอาวันนี้ แล้ว
มามาตรงนี้เลย
ประมาณนี้เลย
ช่วยนะครับ
โอเคครับฉีกเลยนะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ระหว่างลุงเอฟกับอาเธอร์ใครตื่นเต้นกว่ากัน
โอ้โหทั้งคู่เลยดูเนี่ย
<laughs> อุ้ยอันนี้จะคืออะไรไหนอาเธอร์ลองแกะมาดู
โอ้ ลองเขย่าได้ไหมอ่ะ
ลองเขย่าดูเขย่าดู
เนี่ย
โอ้ยมีเสียงด้วย
ลองเกิดดูดิ
อึ๊บ
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงด้านหลังอุ้ย
ของเล่น
อะไร
เป็นอะไรนะ
ของเล่นที่ถือสินะ
ปืนฉีดอะไรไหนให้ป้าก้อยดูหน่อยให้ขอป้าก้อยดูหน่อยครับ
เอ้ย
อุ้ยเป็นปืนฉีด bubble
โอ้โห
ที่ฉีดแล้วจะมีฟองออกมาด้วย
เราเอาไว้เล่นเล่นกับสระเป่าลมได้เลยอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นของขวัญจากน้าแป้งขอบคุณครับน้าแป้งก่อนเร็ว
ค่ะ
ครับอ่าชิ้นต่อไปอยากแกะอันไหนเอ่ย
อ่ะเอาไหนอีก
อันนี้ก่อน
<laughs>
อันนี้ของขวัญจากใครเนี่ย
อันนี้เหรอ อ่ะเธอคิดว่าอันนี้ของใครเนี่ย
เอาคนไหนแล้วครับ
ของใครซื้อให้
ใครใครเป็นคนซื้อให้ชิ้นเนี้ย
เป็นคนไหน
อ้าว
นะ
อาเธอร์ว่าใครเป็นคนให้อาเธอร์ชิ้นเนี้ย
ใครเป็นคนใครเป็นคนให้
ลุงอะไร
ลุงเล็บ
หรอใช่เหรอ
เหรอ ใช่ที่
โอ้ยคืออะไรอ่ะ
อ่ะเธอแกะอ่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้อะไรอ่ะอุ้ยเป็นโต๊ะเหรอ
อุ้ย นี่โต๊ะเขียนหนังสือนี่นะ
ใช่เหรอ ลุงเอฟเหมือนรู้เลยอ่ะเอาของลุงเอฟเหรอ
ก็ของเอฟไง
ของลุงเอฟของลุงเอฟ
อุ้ยอุ้ยลบหมดแล้ว อืออือ นี่ป้าก้อยอันเนี้ยโต๊ะเขียนหนังสืออาเธอจะได้ไว้เขียนหนังสือได้
แต่ว่ามันเป็นโต๊ะเขียนหนังสือแบบเลโก้
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือแบบต่อเลโก้ได้ด้วยนะ
อุ้ยต่อเลโก้ได้ด้วยเหรอ
ด้วย
แกนี้อีกแกนี้อีกครับแกนี้อีกครับ
มา โอ้อันเนี้ย ของใครเนี่ย
ของลุงปื้ม
ของลุงปื้มเหรอ
ขอบคุณครับลุงปื้มก่อน
ขอบคุณครับลุงปื้มก่อน
ครับ
โอเค
โอ้ วันนี้ลุงปื้มใจดีนะเนี่ย
แต่ได้รับต่อแล้วอ่ะ
ลุงปื้ม เดี๋ยวแกครบทุกกล่องก่อนสิ
นี่ไงเราลองดูของลุงปื้มก่อน ฮะของลุงปื้มอ่ะน่าจะเป็นของของเด็กเด็กผู้ชายลุงปื้มก็ชอบทำอะไรแบบ
ผู้ชายผู้ชายใช่อ่ะลองแกะดูสิ
สร้างสรรค์นะนะ โอ้โหลุงปื้มเขาเขาแน่นหนามากป้าก้อยโอ้โห
อุ้ย
รอบคอบมากไหนดูสิ
โอ้ นี่
อะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
คุณนี่ปืน
ไหนให้ป้าก้อยดูหน่อยครับมันคืออะไร
นี่อะไรครับ ฝากเพื่อนๆดูหน่อย
ทานได้เลยโอ้โห
โอ้โห นี่
เป็นของเล่น
หนังสติ๊กหรือเปล่า
หนังสติ๊กหนังสติ๊กลูกปิงปองเหรอ โอเควางไว้ก่อนวางไว้ก่อนหมดยังหมดยัง
มีอีกไหมอะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
อ้าวเดี๋ยวนี่ไง
ตา
โอ้
<laughs>
นี่ลุงปื้มเขามีอะไรเนี่ย
เอาเกม
เกมของใครอ่ะ
มีเกมให้ด้วย
เกมได้ไหน
เกมอาเธอร์ <laughs> ลุงปื้มเอาเกมอาเธอร์มาห่อของขวัญให้อาเธอร์เหรอ
อันเนี้ยอันนี้อะไรเนี่ย
แล้วอันเนี้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ของใครครับ
เอาครับ
ของลุงปื้มอีกโอ้โหลุง
โอ้โห
ลุงปื้มนี่ซื้อเยอะมากเลย
ใช่
นี่ด้วย
อันนี้ของใครเนี่ย
เฮ้ย
กล่องนั้นก็เป็นของลุงเอฟเหมือนกันเพราะว่ามาคู่กันกับอันนี้
อ๋ออันนี้ก็ของลุงเอฟนี่นะของเอฟมีสองอันเลยเหรอ
นี่ตัวหลังตัวนี้
นี่ของเอฟอีกหนึ่งชิ้นโอ้โหแกะเละเลย นี่
ก็คือเก้าอี้
เก้าอี้
เอาไว้นั่งเล่นกับโต๊ะ เลโก้
ใช่เก้าอี้กับโต๊ะ
ตันเย
เย้
โอ้โหของเล่นเต็มเลย
้
ตักแกงนี่ก่อนเลย
อยากแกะอันนี้ก่อนเลยเหรอ
ของใครเนี่ยของใครอันเนี้ยใครซื้อให้
ลุงปื้ม
โอ้ อาเธอร์บอกว่าอยากเล่นของลุงปื้มก่อนเลยของลุงปื้มเนี่ยเป็นหนังสติ๊กนะเนี่ย
ครับ
ห้ามยิงคนอื่นนะโอ้ลุงปื้มเขาชอบเล่นอะไรแบบเท่ๆแรงๆเลยนะดูสิ มาเดี๋ยวลุงแกะให้ดูมาจะยิงให้โชว์หนึ่งครับฮึบ ปล่อย
โอ้โห
โอ้ โหแรงนะเนี่ยโอ้โห ลุงปื้มซื้ออะไรมาเนี่ย โอ้นี่นี่ดูสิดูสิดูสิไหนทำให้เพื่อนๆดูหน่อย นะครับอันนี้จับให้นะ ยิงอู้ อันนี้แรงสุดเลยอ่ะ ลุงปื้มซื้อมาให้ยิงอะไรยิงนกเหรอ
แกะอันอื่นต่ออาเธอร์
มาเรามาดูของ
มาแกะอื่นก่อนเร็ว
อุ้ยตัวต่อ
ตัวต่อด้วย
ตัวต่อของใคร แม่ไก่ โอ้ อันนี้แม่ไก่ซื้อมาให้แบบอย่างใหญ่เลยอ่ะชุดใหญ่เลยเนี่ย นี่เรามาดูกันโอ
ต่อ้
โห
ไม่ต่อ
มีตารางอย่างนี้ให้ด้วยเหรอ
ขอบร้านต้องต่อ
อ่ะน้องเทศหยิบขึ้นมา
เนี่ยตัวเล็กที่เหลืออ่ะ
โอ้โหหมดแล้ว โอ้ของแม่ไก่นี่แบบอลังการเลยอ่ะยกให้เพื่อนๆดูสองสิ่งเลยครับ นี่เดี๋ยวเรามาต่อเลโก้กันอีกคลิปต่อไป ดูอันไหนอีกอันนี้คือปืนยิงฟองเราเก็บไว้เล่นที่สระเป่าลมนะครับโอเคไหมของลุงเอฟมาใหม่เลยนะของเอฟอ่ะ
Okay.
ไม่ไม่ต่อของเล่น
ดูของลุงเอฟไหมครับเนี่ย
ต่อ ดูอยู่
เดี๋ยวแกะของเอฟซิ นี่ ของเอฟอะเยอะเลย มีนี้ด้วย <laughs> คืออะไรเนี่ยอันนี้ด้วย
นี่ก็บอก
คือกระบอง นี่ เธอดูนี่สิ นี่โต๊ะอะไรเนี่ย
เลโก้
โต๊ะเลโก้ครับทุกคน
แล้วเราเลโก้
มีเลโก้อีกแล้วโอ้โหแสดงว่าเนี่ยอาเธอชอบเล่นเลโก้แน่เลยอ่ะมีแต่คนซื้อให้ใช่ไหม
มีบัตรด้วยเนี่ยเนี่ยบัตร
ให้เพื่อนๆดูว่าต่อแบบไหนบ้าง
บัตร
ต่อแบบไหนบ้างครับ
ต่อแบบนี้
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันตอนนี้เรารีวิวครบหมดแล้วอาเธอร์ไปกินเค้กกันไหมไปไปกินเค้กกันเดี๋ยวต่อไปเราไปกินเค้กกันนะครับทุก
Okay.
ตักต่อ
คนไปเร็ว